แอดมินมีกลุ่มมาแนะนำ แอดไลน์ แอท สาม แซด เอ บี เอฟ ซี แหล่งรวมคอลัมนิสต์มากประสบการณ์ มาพร้อมสายลับจับบอลเด็ด มั่นใจวิเคราะห์แบบเรียลไทม์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เชื่อถือได้ และมีกิจกรรมดีๆท้ายคลิปให้ร่วมสนุก
โจทย์ยากของราฟ รังนิกกับการเลหลังขายแข้งส่วนเกินในตลาดเดือนมกราคม ตลาดซื้อขายเดือนมกราคมกำลังงวดเข้ามาทุกทีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรแกร่งแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีข่าวการเสริมทัพนักเตะใหม่ไปพร้อมๆกับการเตรียมเลหลังผู้เล่นที่กำลังจะหมดสัญญาหรือไม่ค่อยได้ใช้งานในช่วงที่ผ่านมา สำหรับในช่วงเวลานี้หากว่ากันว่าถึงสถานการณ์การปล่อยผู้เล่นออกจากทีมคงจะน่าสนใจกว่าเรื่องอื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมากระแสข่าวมุ่งเน้นไปด้านนั้นพอสมควร เริ่มตั้งแต่ที่ราฟ รังนิกกุนซือชั่วคราวของปีศาจแดงพูดถึงการย้ายทีมของพอล ป็อกบาที่คาราคาซังมานานซึ่งคำตอบของเจ้าตัวค่อนข้างจะชัดเจนว่าหากกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสต้องการย้ายก็ไม่ได้ว่าอะไร ในขณะที่อองโตนี่มาซิยาวก็โดนนายใหญ่ชาวเยอรมันตอบกลับเช่นกันหลังจากที่เอเย่นส่วนตัวออกมาแสดงท่าทีว่านักเตะในความดูแลของเขาต้องการย้ายทีมในตลาดเดือนมกราคมนี้เพื่อโอกาสในการลงเล่น รังนิกพูดถึงเรื่องนี้ชัดเจนว่าหากดาวเตะวัย ยี่สิบหก อยากจะย้ายสโมสรจริงๆก็ควรเข้ามาคุยกับเขาหรือบอร์ดบริหารไม่ใช่ให้เอเย่นออกมาพูดกับสื่อแบบนี้ เรียกได้ว่าไม่มีท่าทีอ่อนข้อให้แม้แต่น้อย ว่ากันว่าหากเกิดสถานการณ์เช่นนี้กับโอเลกุน่าโซชาท่าทีคงเป็นในอีกทิศทางหนึ่ง เขาคงออกมาประนีประนอมและบอกว่าได้คุยกับนักเตะแล้วทั้งหมดยังแฮปปี้ดี แต่ไม่ใช่กับกุนซือมากประสบการณ์อย่างรังนิก ในขณะที่สถานการณ์ของเจสซี่ลินการ์ดที่มีแนวโน้มสามารถย้ายทีมได้มากกว่าและน่าจะขายได้ราคาดีกว่าดาวเตะเมืองน้ำหอม ด้วยสัญญาที่เหลืออยู่เพียงหกเดือนและผลงานกับเวสต์แฮมเมื่อจบซีซั่นที่แล้วน่าจะเป็นใบเบิกทางให้เจ้าตัวหาสโมสรใหม่ได้ไม่ยาก หรือเคสของฮวนมาต้าที่ได้แจ้งกับสโมสรว่าเขาพร้อมย้ายทีมในเดือนมกราคมนี้เลยซึ่งเจ้าตัวอาจจะกลับไปค้าแข้งที่สเปนก่อนปิดฉากอาชีพนักฟุตบอลต่อไป ส่วนที่ยังไม่แน่นอนก็มีเอดิสันคาวานี่ที่ได้รับความสนใจจากบาร์เซโลนาซึ่งรายงานจากสเปนระบุว่าทั้งสองฝ่ายบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกันเรียบร้อยเหลือเพียงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจน รวมทั้งดีนเฮนเดอร์สันที่มีข่าวว่าอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมสนใจจะยืมตัวไปใช้งานจนจบฤดูกาล อย่างไรก็ตามแม้จะดูเหมือนว่าแมนยูจะสามารถปล่อยนักเตะที่ไม่ต้องการอยู่กับทีมออกไปได้หลายคน แต่บรรดาผู้บริหารราฟรังนิกเองก็ต้องคิดทบทวนอย่างหนักเหมือนกัน เพราะเมื่อห้าปีก่อนแมนยูเคยเจอประสบการณ์เช่นนี้มาแล้วในช่วงเดือนมกราคม พวกเขาปล่อยตัวมอร์แกนชไนเดอร์ลินและเมมฟิสเดอปายออกจากทีมรวมถึงบาสเตียนชไวสไตเกอร์ก็ยกเลิกสัญญาในเดือนมีนาคม ทำให้เหลือผู้เล่นเพียง ยี่สิบห้า รายจากเดิม ยี่สิบแปด รายในการสู้ศึกพรีเมียร์ลีกในครึ่งซีซั่นหลัง จากนั้นไม่นานปีศาจแดงก็ประสบปัญหาการบาดเจ็บจนต้องดันดาวรุ่งอย่างแมตต์วิลล็อกและสกอตต์แม็กโทเมเน่ขึ้นมาสำรองในทีมชุดใหญ่ในช่วงปลายเดือนเมษายนซึ่งถือเป็นโค้งสุดท้ายของการชิงชัยในพรีเมียร์ลีก ซึ่งแน่นอนว่าคุณภาพของเด็กเหล่านี้ยังไม่สามารถทดแทนผู้เล่นสำรองที่ขาดหายไปได้ ดังนั้นการคิดจะเลหลังผู้เล่นในช่วงเดือนมกราคมจึงน่าจะเป็นการบ้านที่รังนิกจะต้องคิดให้ดีๆเพราะอย่าลืมว่าแม้จะปล่อยนักเตะออกไปได้ง่ายๆแต่การหาผู้เล่นเข้ามาทดแทนนั้นถือเป็นงานที่ยากกว่าหลายเท่า สื่อเผยปีศาจแดงทีมเดียวที่จริงจังคว้าเออร์ลิง เบลฮาแลนด์มาร่วมทัพ สื่ออังกฤษรายงานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมเดียวที่มีความจริงจังในการคว้าตัวเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ศูนย์หน้าตัวเก่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทัพ ฮาแลนด์ถือเป็นหนึ่งแข้งเนื้อหอมที่สุดของยุโรปขนาดนี้หลังเจ้าตัวสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทัพเสือเหลืองโดยการซัดไปแล้ว เจ็ดสิบหก ประตูจาก เจ็ดสิบสี่ นัดในทุกรายการ ขณะที่ฤดูกาลนี้เขาทำไปแล้ว สิบเก้า ประตูจาก สิบห้า นัดในทุกรายการ จากผลงานที่เกิดขึ้นทำให้มีข่าวว่าหลายทีมดังไม่ว่าจะเป็นบาร์เซโลนา เรอัลมาดริด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หรือเชลซี ก็ให้ความสนใจคว้าตัวแข้งวัย ยี่สิบเอ็ด ที่มีค่าฉีกสัญญาหลังจบซีซั่นอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรหลังจบฤดูกาลนี้ ทว่าล่าสุดเดอะซันสื่อแดนผู้ดีระบุว่าแมนยูไนเต็ดเป็นสโมสรเดียวที่ให้ความสนใจฮาแลนด์อย่างจริงจัง ถึงกระนั้นพวกเขาก็ได้รับการแจ้งว่าหัวหอกทีมชาตินอร์เวย์จะพิจารณาการย้ายมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในกรณีที่ปีศาจแดงได้โควต้าไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้าเท่านั้น เอลิเก เซเลโซ ประธานสโมสรแอตเลติโกมาดริดออกมาตอบสื่ออย่างจริงจังแล้ว หลังดาวเตะคนสำคัญอย่างโชเฟลิกตกเป็นข่าวลือกับสามทีมดังจากลีกอังกฤษอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลิเวอร์พูล และอาร์เซนอล ยอดกลางรุกชาวโปรตุเกสปัจจุบันอายุเพียง ยี่สิบสอง ปีเท่านั้น แต่กลับถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นดีที่สุดของโลกมานานแล้ว แถมยังเคยย้ายจากเบนฟิก้ามาอยู่กับแอตเลติโกมาดริดด้วยค่าตัวสูงถึง หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันสิบเก้า อย่างไรก็ตาม ปัจจุบันค่าตัวที่เคยเฟ้อขึ้นมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยของเฟลิกซ์ค่อยๆถูกปรับลดลงมาอยู่ในระดับที่ค่อนข้างปกติ โดยสถานการณ์ล่าสุดน่าจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านปอนด์ ทำให้เขาเริ่มถูกลือกับทีมดังอื่นๆมากขึ้นนั่นเอง พวกคุณรู้ใช่ไหมว่าเฟลิกซ์เป็นนักเตะดาวรุ่งที่มีความมหัศจรรย์สูงแค่ไหน ไม่ว่าจะมีทีมใหญ่มากมายแค่ไหนถูกเชื่อมโยงชื่อเข้ากับเขา แต่ผมก็มั่นใจว่าเขาไม่เคยคิดจะย้ายออกจากแอตเลติโกมาดริดเลยแม้แต่วันเดียว เด็กคนนี้มีความสำคัญสูงมากสำหรับสโมสร สูงจนประเมินคุณค่าเป็นราคาค่าตัวไม่ได้ และหวังว่าเขาจะก้าวมาเป็นตำนาน เหมือนที่เซอร์คิโอ เกโรเคยทำเอาไว้ในสมัยอดีต ท่านประธานตาหมีกล่าวกับ Mundo Deportivo Sport ดาวรุ่งแมนยูผงาดคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมหลังพาตูนิเซียเข้าชิงอาหรับคัพ ฮันนิบาลเมบรีกองกลางในทีมเยาวชนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงรักษาฟอร์มที่โดดเด่นของตัวเองเอาไว้ได้อย่างต่อเนื่องหลังจากคว้า Man of the Match ในเกมที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เมื่อวันจันทร์ที่แล้วในศึกฟีฟ่าอาหรับคัพเขาก็คว้ารางวัลเดียวกันนั่นเองมาได้อีกคำรบในเกมเมื่อคืนนี้ที่ทีมของเขาเป็นฝ่ายเอาชนะอียิปต์ไปได้ หนึ่งศูนย์ แข้งวัย สิบแปด ปีติดทีมชาติไปแล้ว หก นัดและได้เป็นตัวจริงทุกนัดให้กับมอนเดอร์เคไบเออร์ในการแข่งขันอาหรับคัพที่กาตาร์ จากนั้นเขาก็สามารถช่วยทีมตีตั๋วเข้าถึงรอบชิงเพื่อพบกับอัลจีเรียที่เพิ่งชนะเจ้าภาพมาได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่ง กับสโมสรเมบรีได้รับโอกาสประเดิมสนามครั้งแรกในเกมส่งท้ายฤดูกาลที่แล้วกับวูฟแฮมป์ตันในฐานะตัวสำรอง แต่ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะรีบย้ายหนีไปไหนเพราะเจ้าหนูรายนี้เพิ่งต่อสัญญาไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี่เอง เทเลกราฟสื่ออังกฤษตีข่าว จากการตรวจรอบล่าสุดทำให้ตอนนี้จำนวนผู้ติดเชื้อโควิดในแคมป์แมนยูไนเต็ดอยู่ที่ สิบเก้า ราย แต่บางส่วนก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทีมชุดใหญ่ โดยปีศาจแดงยังคงเจรจากับพรีเมียร์ลีกเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าควรจะเลื่อนเกมกับไบรตันออกไปก่อนด้วยหรือเปล่า จำนวนคนติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งในส่วนนักเตะและสตาฟที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่มขึ้นเป็น สิบเก้า คน แต่บางส่วนก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทีมชุดใหญ่ปีศาจแดงแต่อย่างใด ตามรายงานของเดอะเทเลกราฟสื่อชั้นนำของอังกฤษ หลังจากเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนเริ่มระบาดในสหราชอาณาจักรแล้วนั้น มันก็มีนักเตะและสตาฟจากทีมพรีเมียร์ลีกติดเชื้อกันมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งที่ก่อนหน้านี้จำนวนผู้ติดเชื้อในพรีเมียร์ลีกลดลงในระดับหนึ่งแล้ว โดยที่แมนยูก็เป็นหนึ่งในทีมที่เกิดการแพร่ระบาดภายในแคมป์ของพวกเขา หลังจากก่อนหน้านี้มีรายงานว่ามีนักเตะในทีมชุดใหญ่ติดเชื้อ สี่ ราย และสตาฟบางคนก็ติดเชื้อเช่นกัน สถานการณ์ภายในแมนยูมันรุนแรงถึงขั้นทำให้มีการเลื่อนเกมที่ทีมของกุนซือราฟรังนิกต้องเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเมื่อวันอังคารที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาไปโดยปริยาย ขณะที่เมื่อวันพุธที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา แมนยูตัดสินใจเปิดแคริงตันสนามซ้อมของพวกเขาอีกครั้ง หลังปิดไปพักหนึ่งเพื่อระงับการแพร่ระบาด โดยมีนักเตะในทีมชุดใหญ่บางคนกลับมาซ้อม ซึ่งก่อนจะเข้าสนามนั้น ทั้งบรรดาสตาฟและนักเตะก็เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิดกันอย่างเคร่งครัด และจากการผลตรวจที่ว่าก็ทำให้ตอนนี้มีคนติดเชื้ออยู่ที่ สิบเก้า คน ตอนนี้ทั้ง สิบเก้า คนที่ว่ากำลังกักตัวตามมาตรการที่กำหนดเอาไว้ โดยเดอะเทเลกราฟเสริมว่าแมนยูยังคงเจรจากับฝ่ายจัดการแข่งขันของพรีเมียร์ลีกอย่างต่อเนื่อง เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าควรจะเลื่อนเกมที่พวกเขามีคิวเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดพบไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในวันเสาร์ที่ สิบแปด ธันวาคมนี้หรือไม่ ซึ่งเป็นที่เชื่อกันว่าตอนนี้แคมป์ของไบรตันก็มีคนที่ติดเชื้อโควิดเหมือนกัน แต่ไม่เป็นที่แน่ชัดว่าสถานการณ์ของที่นั่นรุนแรงเพียงใด แอดมินมีข่าวดีมาบอกสำหรับผู้มี plan จะเที่ยวสิ้นปีนี้ แอท สาม แซด เอ บี เอฟ ซี แจกที่พักรีสอร์ททอสคานาเขาใหญ่ รวมถึงบัตรน้ำมัน พี ที ที จำนวน หนึ่งหมื่น บาทสำหรับผู้ที่สนใจ แอดไลน์ แอท สาม แซด เอ บี เอฟ ซี หรือสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปสอบถามข้อมูลกับแอดมินได้เลย